สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการแนะนำสินค้าพร้อมส่งค่ะ อย่างที่เคยบอกไว้นะคะ ช่วงนี้ใกล้จะเทศกาลปีใหม่ก็จะมีสินค้ามาอัปเดตกันถี่ๆรัวๆเลยค่ะ วันนี้นำ Coach Outlet มาฝากกันอีกแล้วนะคะ คลิปก่อนเป็นลายสี signature แต่คลิปนี้เป็นหนังล้วนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดข่าวสารก็กด Subscribe ไว้ค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด เวลาพี่อ้อยมีสินค้าใหม่ๆมาอัปเดต ยิ่งช่วงนี้ค่ะ ลดแลกแจกแถมกันเยอะแยะมากมายเลยในช่วงเทศกาล ใบนี้มีขนาดเท่าไหร่ ความกว้างจากซ้ายไปขวา 9 นิ้วครึ่งค่ะ ส่วนสูงจากบนลงล่างก็จะอยู่ที่ 7 นิ้ว ความหนาของตัวกระเป๋า 2 นิ้วครึ่ง ใส่อะไรได้บ้าง ภายในจะเป็นช่องลักษณะแบบนี้พร้อมมีซิปในนะคะ โทรศัพท์มือถือได้ทุกแบรนด์ได้ทุกขนาดเลยค่ะ plus ก็ไม่มีปัญหา กระเป๋าสตางค์ใบยาว 7 นิ้ว 7 นิ้วครึ่ง โอเคเลยค่ะ มีพื้นที่เหลือๆให้คุณได้ใช้งาน ส่วนตัวเปิดปิดกระเป๋าเป็นลักษณะ turn lock นะคะ หมุนซ้ายหมุนขวา เอาง่ายๆลักษณะแบบนี้เลย กระเป๋าใบนี้เป็นหนังทั้งใบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านล่าง ด้านนอก ด้านหลัง จะแตกต่างจากตัว signature นะคะ ตัวนี้เป็นหนังล้วน ย้ำอีกรอบนะคะ ด้านนอกค่ะ มีช่องหนึ่งช่อง ช่องตรงนี้คุณใส่อะไรได้บ้าง โทรศัพท์ใส่ได้ค่ะ บางครั้งเวลาเราใช้กระเป๋าในลักษณะที่เป็นฝาพับแบบนี้ เราขี้เกียจเวลาที่จะใส่โทรศัพท์เข้าไปข้างใน เพราะเราต้องหยิบใช้อยู่ตลอดเวลา หรือเราหยิบใช้ได้ถี่บ่อยมากกว่ากระเป๋าสตางค์ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีช่องสำหรับให้เราได้ใส่โทรศัพท์อยู่ภายนอก มันก็จะดีกว่าถูกต้องไหมคะ ใบนี้ค่ะ Top Handle จาก Coach ตอบโจทย์ในเรื่องฟังก์ชันการใช้งานให้คุณนะคะ อย่าลืมค่ะ ถูกใจชอบใจซื้อที่ใช่ใช้ที่ชอบสโลแกนของที่นี่ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ